ปัตมะนยะสัมปยุตเตนะวิปยุตตปัฏฐนิเทศแสดงธรรมที่ไม่ประกอบกับนามขันธ์สี่ จากธรรมที่ประกอบกับนามขันธ์สี่ตามยติที่เจ็ด ให้เราหาวิปจากสัมปยุตหาสองครั้ง โดย อันแรกนะสัมปยุต ก็เราจะแบ่งมาเป็นสามตอน A B C ใช่ไหม A คือบทนิเทศ B คือ องค์ธรรมฝ่ายสัมปยุต C คือ องค์ธรรมฝ่ายวิปยุตแต่ในในนี้ B เป็นเยธรรมาแรก C เป็นเยธรรมาหลังแต่เยธรรมาแรกเป็นฝ่ายสัมยุตเยธรรมาหลังเป็นฝ่ายวิปยุตนั่นเอง แต่ความหมายของ ของ B กับ C เหมือนเดิมนะถ้าหนึ่งถึงห้า B คือเยธรรมาแรก C คือเยธรรมาหลังแต่ในยะที่ ยะที่สัมวิตเนี่ย B คือองค์ธรรมฝ่ายสัมยุต C คือองค์ธรรมฝ่ายวิปยุตส่วนจะเป็นเยแรกเยหลังทั้ง B และ C เป็นเยธรรมาแรกก็ได้เยธรรมาหลังก็ได้ขึ้นอยู่ว่าเนี่ยนั้นเขาแสดงอะไรแสดงอะไรถ้าแสดงสัมก่อนก็ B ก็คือเยธรรมาแรก ถ้าแสดงวิปก่อน C ก็คือเยธรรมาแรกนะเยที่เจ็ดเราแสดงสัมก่อนแสดงสัมวิปเนาะสัมยุตเตนะก็ ครั้งแรกต้องสัมยุตก่อน อ่าวิปยุตเตนะนั่นคือคำถามเริ่มด้วยสัมจบลงด้วยวิปใช่ไหม ส่วนตรงกลาง ตรงกลางนี่มันจะมันจะตามมาด้วยตัวคำถาม อ่าเพราะตัวตรงกลางจะ บอกชื่อของคำถาม หรือถ้าเราจำคำถามได้แต่ไม่รู้ว่าตรงกลางมันจะใช้สัมวิป ตัวตัวตัวคำถามก็จะก็เป็นตัวบอกของของตรงกลางได้ เพราะเราไม่มีความเหมือนความต่างน่าสังเกตแต่เราก็สังเกตได้มาจากจากจากชื่อชื่อชื่อของนิเทศได้เลย อ่ะมาเป็นสามตอนตอนแรกหาว่าสัมยุตคืออะไร ยาหกก็เคยหาใช่ไหม นี่ไงองค์ธรรมฝ่ายสามที่ที่เนี้ยที่หกที่หกที่เราหาความฝ่ายสามแล้วข้างหลังมันจะมีฐานธาตุใช่ไหม เราหาจำนวนฐานธาตุมาจากองค์ธรรมฝ่ายสาม ออกจากองค์ธรรมฝ่ายวิทย์เนี่ย การองค์ธรรมฝ่ายสามก็จะเป็นเยธรรมาแรกองค์ธรรมฝ่ายวิทย์ก็จะเป็นเยธรรมาหลัง มองเห็นอย่างว่าเยที่หกมีประโยชน์แบบไหน มาหกไม่ได้เจ็ดแปดเก้าสิบก็ลำบาก อ่างั้นอันนี้ก็คือเยธรรมา ชื่อที่เป็นบาลีนี่คือเยธรรมาอันนี้ก็คือเยธรรมา แต่อันนี้เป็นเยธรรมาแรกนี่เยธรรมา
หลัง
การเยธรรมาแรกคือตอนที่หนึ่งนะตอนที่หนึ่งเป็นเยธรรมาแรกตอนที่สองเป็นเยธรรมาหลังส่วนตรงนี้จะเป็น เตธรรม อันนี้เป็นเตธรรมา ทุกอันทุกในมัน ชื่อบาลีทุกอันจะเหมือนกันตำแหน่งเดิมเหมือนกันนะไม่เปลี่ยนแต่องค์ธรรมของมันเปลี่ยน อ่าหลังจากที่เราหาองค์ธรรมฝ่ายสัมยุตได้ ตอนที่หนึ่งก็จะจบลงนะ A ก็หมดหน้าที่ตอนที่หนึ่งก็สำเร็จผลก็จบไม่ต้องไปคิดหาอะไรอีกเอาองค์ธรรมฝ่ายสามที่ได้มาตั้งใหม่เป็นเตธรรมาแม้พอมันไม่รู้พอเรารู้องค์ธรรมก็คือชื่อว่าเตธรรมาเราก็เอาเตธรรมามาทำหน้าที่เป็นเครื่องมือแทน A เอาเตธรรมามาเป็นเครื่องมือ เปลี่ยนที่เป็นเตหิธรรมเมหิให้รู้ว่าตัวเตธรรมาตัวนี้คือเป็นเครื่องมือเลยนะเป็นเครื่องมือเพื่อหาว่า องค์ธรรมฝ่ายวิป ของ B คืออะไร ก็คือหาว่า C คืออะไร โดย C นี้ต้องไม่ประกอบกับ B นะเมื่อเมื่อ C ไม่ประกอบกับ B C ก็ไม่ประกอบ A ด้วยถูกไหมเพราะ A B คืออ่า A กับ B เป็นส่วนเดียวกันอ่าดังนั้นเมื่อ C วิปกับ B ก็คือ C ก็คือวิปกับ A หลังจากที่เราหาเยธมาหลังได้เราก็เอาเยธมาหรือ C เนี่ยมาตั้งใหม่ ตอนไม่รู้ต้องหาพอหาองค์ธรรมได้ว่าคืออะไรปุ๊บมันก็เปลี่ยนที่เป็นเตธรรมา นะพอรู้ว่าคืออะไรก็ ก็เอามาตั้งใหม่เป็นเตธรรมาแล้วหาว่าเตธรรมานี้ไม่ประกอบกันเท่าไหร่ มันก็เหมือนกันกับของที่เราเคยหาใช่ไหม เราหาวิยังเราหา A วิยังไงเราก็หา C วิอะไรก็ได้ ถ้าถ้าถ้าตามกับที่เราหา C วิมีไหมวิของ C คืออะไร มันก็มีแค่ A B C เป็นแค่สามตัวเนี่ยมันวิอะไรอ่ะอันนี้ก็คือ A B อย่าลืมว่า A กับ B คือหนึ่งอย่างใช่ไหมถูกแบ่งเป็นสองส่วน แต่ C นี่คือหนึ่งอย่างไม่ถูกแบ่งมันเลยมันเลยมีอยู่สามส่วน A B C มันมีสามส่วนสามส่วนแต่สองอย่างใช่ไหมถ้าเราสมมุตินะวัตถุแค่สองอย่างแต่มันมีสามส่วน แต่ว่าต้องมีหนึ่งอย่างที่ถูกแบ่ง หรือไม่เราก็เอาเนี่ยเอา A กับ B นี่รวมกันเลยแล้วไปแยกขันธ์ธาตุออกมา เรื่องการหาจำนวนขันธ์นี่เราสามารถใช้ตารางของยติหกเอามาหาได้เราหาวิปได้ในตารางสามแล้วนะเอาเอามาเอามาแสดงได้ส่วนกฎสังกฎวิปก็ทั้งหมดยติหกนะกฎทั้งหมดนั้นก็คือเอามาใช้ตั้งแต่หกถึงสิบเลย เราแดงสามก็หาใช้กฎสามแดงวิปก็ใช้กฎของวิปมาตัวอย่าง แดงสัมยุตก็เอา เวทนาขันธ์เลย องค์ธรรมเวทนา ตอนที่หนึ่งอ่ะ อ่าสัมยุต ไอ้นี้องค์ธรรมเป็นเวทนาใช่ไหม องค์ธรรมเวทนาในการหาองค์ธรรมของสัมยุตยุตเนี่ยมันอยู่ห้าข้อใช่ไหมอันนี้ข้าข้อสองใช่ไหมข้อหนึ่งเป็นจิตข้อสามเป็นเจตสิกเมื่อเป็นเจตสิกปุ๊บองค์ธรรมฝ่ายสามต้องมีจิตก่อนใช่ไหมประธานหาจำนวนจิตและจำนวนเจตสิกเวทนาเจตสิกตัวเนี้ยเวทนาขันธ์เนี่ยอยู่ในจิตกี่ดวง
เจ้าค่ะ แปดสิบเก้าดวง
เก้า จิตแปดเก้ามีงั้นแปดเก้าก็เจว่าห้าสองนะก็เต็ม แล้วก็เอาออกไปเหลือเท่าไหร่เหลือห้าสิบเอ็ด เว้นเวทนา เราได้สัมยุตนะ มาจากนี่หกล้วนๆเลยถ้าหกได้สบายเลยเนี่ยที่อื่น
อืม
หลังจากที่เราหาเยธรรมาได้ตรงนี้จะเปลี่ยนชื่อเป็นเตธรรมา บทเทศก็จะหมดหน้าที่ทันทีเลยเตหมดหน้าที่ปุ๊บก็ถือว่าจบตอนที่หนึ่ง เราก็เริ่มตอนที่สองตอนที่สองเราก็ยกยกตัวเตธรรมามา
จิตแปดสิบเก้า
สิบแปดเก้า
เจห้าสิบเอ็ด
เจห้าสิบเอ็ด
เว้นเวทนา
เว้นเวทนา ต่อไปวิปยุต
วิป
ก็มาแสดงผสมกันเหมือนเนี้ยที่หนึ่งถึงห้า
อืม
เนี้ยที่สองกับสองคือ เหมือนกับต่างนะผสมแล้วก็สามก็ต่างเหมือนใช่ไหมสี่ก็เหมือนห้าก็ต่างทั้งหมดเนี่ยอันนี้ก็แบบเดียวกัน หกก็สามวิแยกกันพอมาเจ็ดก็สามวิรวมกันนะผสมกันเนี้ยที่แปดก็วิสามผสมกันเก้าก็สามสามสิบก็วิวิใช่ไหมแบบเดียวกันเลย อ่ะต่อไปหาวิ เจ็ดแปดเก้าสี่ห้าสิบเอ็ดตั้งวิกับอะไรเจ็ดตัวนี้ตัวเดียวก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าประธานนะประธานไม่เกิดแต่เจตจะเกิดตามประธานแต่เมื่อจิตก็แปดสิบเก้า จิตตุบาทไม่เหลือแล้วถูกไหมเหลือแต่ส่วนของนามก็คือรูปเออ
ค่ะ
นิพพานมีอยู่แค่นี้อันที่เขียนว่าที่บอกว่าบวกจิตตุบาทที่เหลือมันต้องเหลือจากตัวนี้ถูกไหมอันนี้มันครบแล้วเลยไม่เหลือ พอเราได้เยธรรมาหลังปุ๊บ เยอาเตจิตเมก็หมดหน้าที่เมื่อหมดหน้าที่ก็จบตอนที่สอง เราทำตอนที่สาม ตอนที่สามเราก็ยกมา รูปที่สิบแปด
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นตัวเตธรรมาคราวนี้ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเครื่องมือแล้วนะไม่ได้เข้าไปหาตัวอื่นมันก็เป็นเตธรรมาเหมือนเดิม เราใช้ตอบคำถามทำหน้าที่เป็น ค่าประโยคเรียกว่ากัตตา รูปแต่นิพพานไม่ประกอบขันธธาตุเท่าไหร่ จำสามัญตารางสามธาตุหาขันธธาตุได้ไหม
ได้
อันนี้กลุ่มไหนเนี่ยรูปแต่นิพพานอยู่ในกลุ่มไหน
อยู่หนึ่ง
กลุ่มหนึ่งใช่ไหมกลุ่มหนึ่งวิกับกลุ่มไหน
วิป
อ่าวิกับกลุ่มสองเราก็ยกกลุ่มสองมาใส่เลยกลุ่มสองคือสี่
หนึ่ง
ห้าสิบสอง เพราะตอนนี้ก็คือสิบแปดกันครับคำที่หนึ่งรวมกันใช่ไหมรวมกันคือสิบแปดเก้าเจห้าสิบสอง พอแบ่งออกมาก็จะเป็น สี่สองแปดใช่ไหมสี่สองแปดแล้วก็เอาธรรมชาติออกไปนี่ก็เหลือสี่หนึ่งเจ็ด ตรงไหนไหม อ่า
อยากจะผ่านมาแล้วอ่ะ
งั้นเราลงมือทำเพราะว่า ยาที่เจ็ดมีผลเทศนิดเดียวไม่ถึงห้าสิบแค่มาบอกแล้วเนี่ยที่หกเราเราก็หาองค์ธรรมมีบทเทศมีองค์ธรรมฝ่ายสามองค์ธรรมกับวิทย์แล้วก็นำมาเรียงกันเอง ลงมือทำ